Misschien ga je daar wel. Deze keer misschien wel, hè. Ja, want nu is jouw haar al vele vele lichter. Je haar groeit wel wat, hoor. En veel wit. Gleis. Ja. Maar je gaat het geluid er toch afdoen, dus... Je moet niet fluisteren. Ta -da -da. Nee, dat moet ook niet. Fluister maar. Zeg ja. haar. ทนเทลงมาเทลงมาเทลงมาโอ้มีนกบินผ่านโอ้แล้วก็มีนกบินผานแล้วก็มีนกบินผานอะไรโคตรฟูุย่าอย่าย่า,อยาเอาเข้าไปเอาเข้าไปมีคนแกล้งค่ะเ,เอาแว่นเขามาใส่ นึกตอนแรกนึกว่านกบินผ่านที่ไหนได้มือหมาอ้อมือหมาอออนี้เป็ไปดบิชมิสอ้ไปไม่ทันรถไฟเอ้ยไปไม่ทันรถเมย์ก็เดินไปกันแล้วกันเดินไปไหนแมรี่เดินไปไหนไปไปกินพูดใยสิไม่รู้เดินไปซื้อไก่ซื้ออะไรนะซื้อไก่ซื้อไก่หมุนซื้อไก่ซื้อไก่ท่านผู้ชมเข้าใจไหมไก่ Bye bye. Bye bye. De deur gaat niet open. Wat? Huh? De deur gaat niet open. Het is vijf uur. Ik kan echt niet wachten tot de pizza plaza weer open gaat. Dit gaat open. Ik denk. Ja? zijn gewoon op de bouwen? โอเค mah โอเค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  op โอเค Halo. โอเคโอเคโอเค En dan. Nu niet pikai jullie. Is goed? Is Ja. En dan maak. Heel erg tip. kip? Ja. En wat nog? Krozen niet. Maar die gesneden zijn. Oh ja, dat maakt ook. ผีมัน <Ark> ยังอยู่นู่นมาไดับิ๊ซอลส์อยากมากถ้าควีคือกนู๊กอับนักปักมาปักมาฟัลสีฟันไก่มีไหมค

ออกินอัปปัตตโอ๊ยร้อนร้อนร้อนเรนคว่าเราปักตี่ตะกุกชั่วย yeah, ่าเกย้โอเคจะทำอะไรนะ่ะจะทำอะไรมเมลิไม่ไม่อะไรจะทำอะไรไม่อะไรทำไม่อะไรทำไม่ได้ไ<ม>ทำอ,อะไรมันร้อนมีเด็กขโมยกินหัวมันมันร้อน เดี๋ยวเราต้องแอบมาลีโลวิสขึ้นด้านหน้า Wat erop? Wie? Oui? Nee, dat was ik niet. Ik meen het.